สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับคนที่มีอาการเล็บเปลี่ยนสี หนาตัวขึ้น หรือมีขุยที่ใต้เล็บนะครับคุณอาจจะเป็นอาการของเชื้อรากินเล็บครับและคลิปนี้นะครับทางคุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายถึงเรื่องเชื้อรากินเล็บครับรวมถึงวิธีการดูแลรักษานะครับเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะที่เล็บเปลี่ยนสีแล้วโดนร่อนหรือโดนกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับรักษาทายังไงก็ไม่หายเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วประเทศไทยนะครับมักที่จะเป็นเมืองร้อนชื้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเชื้อราที่เล็บเนี่ยก็จะเยอะการรักษาแบบทั่วไปเนี่ยมักจะทำให้เชื้อราไม่ตายนะครับผมสำหรับในกลุ่มเชื้อราขึ้นเล็บแล้วค่อยๆกัดร่อนเล็บไปเรื่อยๆนะครับมักจะเกิดในบริเวณส่วนปลายกับส่วนข้างของเล็บนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากเชื้อราในกลุ่มทริโคไฟตอนนะครับก็จะเจอบ่อยที่สุดในกลุ่มนี้นะครับมักจะเจอที่เท้ามากกว่านะครับกว่ามือส่วนใหญ่แล้วจะเกิดในบริเวณที่มีอากาศร้อนชื้นผู้สูงอายุหรือในกลุ่มของ ผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำนะครับเลยทำให้เชื้อราขึ้นได้นะครับโดยทั่วไปแล้วลักษณะของเล็บก็จะ ดูหนาขึ้นนะครับมักจะเป็นที่ส่วนปลายกับส่วนข้างของเล็บนะครับสีจะเปลี่ยนเป็นสีขาวสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับซึ่งในกลุ่มนี้ต้องแยกการติดเชื้อกับ แบคทีเรียหรือในกลุ่มของสะเก็ดเงินหรือในกลุ่มอุบัติเหตุซ้ำๆนะครับซึ่งการรักษาในกลุ่มเล็บเป็นเชื้อราและโดนกัดกินไปเรื่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นไม่เยอะเราก็จะใช้ยาหยอดหรือยาทาสำหรับฆ่าเชื้อรานะครับในกลุ่มที่เป็นเยอะขึ้นหรือว่าเข้าไปกินในหลายๆส่วนของเล็บและพื้นฐานของเล็บเนี่ยในกลุ่มนี้อาจจะต้องใช้ยากินซึ่งยากินเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเชื้อรานั้นเป็นกลุ่มไหนนะครับในสำหรับรายที่เป็นเยอะมาก กินจนหมดหรือว่าทำให้เกิด ทำลายพื้นผิวต่างๆเนี่ยในกลุ่มนี้อาจจะต้องนำเล็บออกแล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อราเพิ่มนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยการติดเชื้อซ้ำจากแบคทีเรียซ้อนเนี่ยก็เป็นอันตรายนะครับอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้รุนแรงมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่มีอาการเชื้อรากินเล็บแนะนำให้รีบรักษาก่อนที่จะเป็นเยอะนะครับเพราะหากเป็นเยอะแล้วการดูแลรักษาจะเป็นได้ยากมากเลยครับส่วนท่านใดนะครับดูแล้วมีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่สามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับส่วนวิธีการแอดไลน์ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @lovefoot ครับแต่ถ้าสะดวกทาง Facebook ก็สามารถไปที่ Facebook คลินิกรักเท้าได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ